ตอนนี้มันอยู่ไส
ตอนนี้เอาใจแม่บ้านอีกมือหนึ่ง
อู้ยโชคดีอีกแล้วมื้อนี้
เพราะว่ามากินนานาบาร์บีคิว
อ๋อมื้อนี้
อยู่ Spring Creek
มื้อนี้เฮาสิเป็นอเมริกาหนึ่งมื้อเนาะเทื่อเฮาดังโม
แมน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 เยอะ
ฮ้านประจำฮ้านประจำนำมานำมา
โอเคไปก็ ทางในมันจะเป็นแบบนี้เด้อย่างเข้ามาทางใน Hello. <laughs> Baby back ribs. You want baby back rib too?
Yes.
Yeah, two order baby back ribs.
นี่ใช้เบิ่งไส้กรอก
ใส่กรอก
ไส้กรอกอเมริกา อันนี้ไส้กรอกเครื่อง อันนี้แม่นอันน่ะฮอทดอก อันนี้แม่นแฮม
นี่ใหม่ๆเลยใหม่ๆเลย
นี่มีไก่อบ
ไก่
ปิ้งไก่เนาะ
ปิ้งไก่ Can I order fry, no salt?
ได้มาแล้ว
Thank you.
All right, I'm gonna need two buns.
อ่าบ่ดี
I'm gonna need two blended sliced beef sandwiches with water.
รอถ้าเอาอีก plate หนึ่ง Thank you. ได้ปะ
ได้ อีนำมาเลย
What sides can we get for you today?
May have bean.
Oh, so one person has fries, somebody wants beans?
Yeah.
ได้จะอ่านเหรอ
สองอัน
May have a coleslaw, please?
Can I have extra barbecue sauce?
Oh, yes.
Oh, thank you. ตามมานี่มาบ้านนำกัน
มาเลยนำมา
Not gonna work in 2 months.
รถไฟรถไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะได้เอาอย่างวะ
อยากได้ยังบอกสาวให้
บักเผ็ดตอนหนึ่งปะ
เฮ็ดอันนี้บอก เฮ็ด
โอเค
เอาผักบัวบอก
บ่เอา
มาแตงดองได้เอาบอก
ผ่าสุกไปเลย บ่เอาพอละ น้ำสองจอก
มื้อนี้แม่บ้านบริการเด้อ
แม่บ้านจ่าย ปากกระเป๋าออกมาเลย แม่บ้านแม่บ้าน วันนี้แม่บ้านจก เอาพามาแต่แม่บ้านจะจกมัน เยอะ มาเลย
Alrighty, your total is going to be 21.60. Would you like a copy of your receipt?
No, thank you.
No, no need.
If you don't mind signing right here, please.
เซ็น ขอลายเซ็น จ่ายแล้วขอลายเซ็น
Thank you. You have a good night.
ไปสอบหาที่นั่งครับวันนี้ เห็นแล้ว โอเค ไป ได้แล้ว
ได้บอก
Yes ไปเลย
เราสิไปเอาน้ำ
โอเคน้ำ
เอาข้าวจี้ให้เด้อ
โอเค Can I have some
Yes, of course.
two for her? Yeah, and two for me. Thank you. Oh yeah, appreciate it.
You're welcome.
ล้างมือวะ
ฮะล้างมาแล้ว
โอเคสิไปล้างมือกินเจอกันมากินแซ่บๆ
นี่ ปิ้งดูข้างหมูเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเสียดายมีตำบักหุ่งเด้ตำบักหุ่งแซ่บๆ นี่ อันนี้มี ถั่ว ดี มียำผักกะหล่ำเนาะ อันนี้มันเฮ็ดมาจากผักกะหล่ำนี่ข้าวจี่เขาเจ้าก็จะมาเสิร์ฟตลอดข้าวจี่แซ่บๆหอมๆมีน้ำซอส ร้านนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามาแบบครอบครัวเนาะ นี่ ร้านนี้ก็คนหลายแด่น้อยหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็วันอาทิตย์คนก็มากินข้าวกินน้ำมาแบบครอบครัว
มาแล้วมาแล้วเอาข้าวจี่ให้สองก้อนเห็นบ่
นี่ผู้บ่าวมาเสิร์ฟ
Yes, thank you. You're very welcome. Enjoy.
นี่
ทอด
ทอดมันฝรั่ง
มันฝรั่งฮ้อน
กินโซดูกินโซดูคือจะแซ่บแท้
ๆโอ้ตอน
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเสียนำกัน กระดูกข้าง
มื้อนี้ไอ้อุ่นเพิ่นว่าเพิ่นพาแม่บ้านมากินข้าวเนาะเพราะว่าแม่บ้านเฮ็ดเวียกหลายที่แท้แม่นเพิ่นขี้คร้านเฮ็ดกิน
อืมอืม
แซ่บบ่
แซ่บๆข้าวจี่ฮ้อนๆ
อืมโอ้กินเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บ
แซ่บเนาะปิ้งลูกข่างเนาะ
ๆอืมแม่นแล้ว
โอ้ยบ่สู้ตำบักหุ่งนะมื้อหน้าตำบักหุ่งมาพร้อมเด้อ
ฮ้อนๆมันฮ้อนเขากินบ่ได้
อ๋อมันร้อนโพดว่ะ
อืม
เออกระทะมันเย็นก่อน
มาเด้อทุกคนมากินนำกัน
โอ้ยจั่งซี้ FC ก็น้ำลายไหลนำแม่อุ่นแล้ว
เอามายามเด้อซั่นน่ะ
เออ FC มายามแม่อุ่นแหน่เด้อ
<laughs> ร้านประจำ
ร้านประจำเนาะ
นั่นแหละ
และอีกอย่างหนึ่งมากินข้าวร้านนี้มีข้อดีอันหนึ่งก็คือเรามีอันน่ะคูปอนเพราะว่าแต่ละเดือนเพราะว่าเรามากินประจำเนาะแต่ละเดือนเขาเจ้าก็ส่งโฆษณามาเนาะ
อันนี้
ถั่ว
หมักถั่ว
อืม
แซ่บๆ
พอละเนาะตุ้ยผีดีงามน้อยอุ่นเนาะกินแต่แนวแซ่บๆโอ้ยมันบ่สู้แจ่วเห็ดนะ
อันนี้โคสลอ
ยำผักกะหล่ำ
อืม
เว้าซื่อเป็นตาแซ่บเนาะที่แท้แม่นยำผักกะหล่ำเนาะยำกะหล่ำของอเมริกา บรรยากาศของห้างก็จะเป็นแบบว่าสไตล์ country country บ่ฮ้านแบบสไตล์แบบ Texas เนาะ
เอ๊ะก็จะต้องตุ้ย
อยู่นี่มันว่ามึงดูอันน่ะประเพณีในการกินของอเมริกา
ประเพณีการกิน
ประเพณีการจ้ำน้ำซอสก็คือว่า no double dip บ่ให้จ้ำสองเทื่อจ้ำเทื่อเดียวแล้วไปเลยประเพณีอยู่นี่จื่อไว้เด้อพี่น้องไผมาอเมริกา
แม่นแล้ว โอ้ แม่นแล้ว
เวลาจ้ำน้ำซอสจ้ำหยังกะยาจ้ำเทื่อเดียวแล้วแล้วโอ้จ้ำคือคนลาวดู
คันว่าเสาครั้งน้อยนึงก็ได้
อ่า
คันว่ามันยาวหลายเอาไปนี่แล้วก็แล้ว
อ๋อเดี๋ยวจ้ำสองเทื่อเด้อจื่อไว้จ้ำเทื่อเดียว
เดี๋ยวโอเคเอามาเขาขอทุกคนไปกินข้าวกันบัดนี้
เอ้สำหรับคลิปนี้
เดี๋ยววันนั้นมาเจอกัน
กินแล้วแล้วจะมาเจอกันบ่
เรียบร้อยแล้ว แม่นแล้ว
โอเคโอเคสนะขอตัวไปกินข้าวกันเด้อ
มา โอ้ยอิ่มแล้วเด้อพี่น้องกินบ่เบิดมื้อนี้
พอเบิดเราก็ได้ห่อกลับบ้าน
แต่ห่อกลับบ้าน
พี่น้องอยู่บ้านอยู่อเมริกาดีอย่างหนึ่ง
มันซ่อนกลับไปนี่
ถ้าหากว่าเรากินบ่เบิดเราก็ได้ห่อกลับบ้านเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นี่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
นี่แล้วไปแล้ว
อันนี้ได้บ่อยากเอาเมื่อบ่บาเด้อ
เอา
เอาโอเคไปแล้วกลับหนึ่ง
แล้วกับ
มีผมพร้อมเรียบร้อยไว้แล้วก็ใส่ผม
กับที่สอง
กับที่สองไป
นี
มี่ข้าวจีพร้อม
บ่เรากินบ่เบิดเราก็เอาอาหารส่วนที่เหลือเนาะเราก็เซฟไว้เพื่อไปกินการก็ได้ข้าวจี่ฮ้านนี้แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ไป
ตัวเมนูเด็ด
แม่นแล้ว
<laughs> เป็นข้าวจี
เอาฮ้องอีหยังอยู่บ้านเรา signature
บ้านอ๋อ signature อ๋อ
แบบว่าสิ่งที่คนมักมาฮ้านนี้ก็คือข้าวจี่
นี่มีธงใส่
มีของใส่อีก
แม่นแม่นแม่น
โอ้พลาดบ่ได้พลาดบ่ได้
แม่บ้านสบายไปแล้วอีกคืนหนึ่ง
สบายไปแล้วอีกครึ่งมื้อมื้อนี้สบายไปหนึ่งมื้อมื้ออื่นก็สบายอีกครึ่งมื้อ
แม่นแล้ว แม่นแม่นแม่น
นี่ อยู่เมืองลาวกินเหลือมีห่อเมือบ่วะ
เขาเจ้าว่าไปเอาไปกอบแก๊บไปหาหมา
ฮะ
เขาเจ้าไปฝากหมาให้นะ
โอ้ขอถุงครอบแคบแน่เอาเมื่อต้อนหมา
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อ๋อ
อันนี้เขาว่าความจริงด้วยได้นี่
อันนี้บ่ต้องต้อนหมาเนาะ ต้อนเจ้าของนี่แหละเนาะมันเหลือแล้วเนาะ
แม่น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  แม่น ได้ครบแล้วบ่
แล้ว
ครบแล้วก็ไป
เอ๊
ถุงตรงกับแก๊บมา แม่บ้านมาบัดนี้เอาใส่ถุงบ่
โอ้นี่ใส่ถุงกันเด้อ เออ
บริการเมียบ่ให้เมียหิวเด้อ
แล้ว สุภาพบุรุษเนาะเมียบ่ได้
ก็ต้องสุภาพ
บ่ฮู้คนอื่นสิเป็นแนวใดเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศห้านในรอบแรมห้าน มันสิเป็นแบบนี้ ไปบ่
ไปกลับบ้าน
ไป ไปเลยไข่ตัว
อู้หนาวหนาวหนาว
นาโอเค
มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะบรรยากาศก็เงียบเหงาคนก็เข้าบ้านไว อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อ่าฮะที่หน้าเป็นหยัง
โอ้อาทิตย์ต่อไปเนาะอาทิตย์ต่อไปอีก2 อาทิตย์วันวาเลนไทน์ร้านอาหารก็จะเต็ม
แม่นแม่นแม่น
ไอ้วุ้นสิพาแม่บ้านไปกินข้าวไสน้อวันวาเลนไทน์
โอ้ secret
โอ้ความลับหวะ
เออความลับความลับ
โอ้แม่นหยังน้อความลับนี่น้อ
ความลับพี่น้องเออเดี๋ยวแม่ใจเย็นๆโอ้ย
โอ้ยฟ้าวฟ้าวหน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 าว
เย็นๆเย็นๆฟ้าวโอ้ย
โอ้ยโอ้ลืมลืมลืม
อ่ะ เอาพี่น้องพี่น้อง
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
เฮาจะได้กลับบ้านแล้ววันนี้ กินแล้วกำลัง ตะวินกำลังตกดินเนาะ
ตะเวนค่อยค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็คือสิท้องก็อิ่มแล้ว
หนังตาเริ่มยาน
หนังตาก็เริ่มหย่อน <laughs> เฮาก็สิพากันอวยหน้ากลับบ้านเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อที่ขับพวกนะ FC เข้ามาใหม่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ leave the comment
โอเค ผู้ใดมีคอมเมนต์อย่างดีๆก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ โอเค
โอเคเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย